ต้อนรับวันพาสต้าโลกด้วยเมนูสไปซี่สปาเกตตี้คาโบนาร่าจานนี้เลยจ้า เริ่มจากการต้มเส้นกันก่อน วันนี้เราจะใช้เป็น แอคเนซี่ สปาเกตตี้ เบอร์ สาม เลยนะคะ เส้นสปาเกตตี้เหนียวนุ่มหนึบ คุณภาพดีจากอิตาลี ที่ไม่ว่าจะเอาไปทำเมนูไหนก็คืออร่อยมาก ต้มเส้นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปปรุงรสกันต่อเลยค่ะ เริ่มจากการใส่พริกป่นแบบไทยๆลงไป แล้วตามด้วย แอคเนซี่ พาสต้าซอสคาโบนาร่า ซอสครีมเห็ดรสชาติหอมอร่อยกลมกล่อมลงตัว ที่แค่อุ่นร้อนก็สามารถทานได้เลย เป็นอีกหนึ่งไอเทมเด็ดที่คาโบนาร่า lover คือห้ามพลาดจริงๆค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่ smoked แซลมอนลงไปผัดเล็กน้อย เมื่อทุกอย่างเข้ากันดีแล้วก็ใส่พาสลีย์สับลงไปเพื่อเพิ่มสีสันให้สวยงาม คลุกเคล้าให้เข้ากันเล็กน้อย แล้วก็จัดใส่จานเสิร์ฟได้เลยค่ะ แค่นี้สไปซี่สปาเกตตี้คาโบนาร่าของเราก็พร้อมทานแล้วค่ะ บอกเลยว่าหอมอร่อยเข้มข้นสุดๆ ความเผ็ดแซ่บของพริกป่นแบบไทยๆคือเข้ากันดีกับเมนูอิตาเลียนมาก ลองไปทำกันดูนะคะ